ก๋วยเตี๋ยวดูดีเจ๊อุ๊บางแสนแม่ค้าแซ่บจนลูกค้าแน่นร้าน
ให้เพลงเพลงนี้ มันหิวใจ
ใครจะอดใจไหวก๋วยเตี๋ยวดูดีเจ๊อุ๊บางแสนแม่ค้าแซ่บจนลูกค้าแน่นร้าน เรียกได้ว่ายังคงกระแสดีไม่มีตกจริงๆสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวดูดีเจ๊อุ๊สาขาบางแสนที่ทางสนุกทราเวลเราเคยนำเสนอไปแล้วก่อนหน้านี้ มาในวันนี้ทางร้านของเจ๊อุ๊ก็ยังคงคนแน่นเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความแซ่บของแม่ค้าที่ไม่เคยลดน้อยลงไปเลยแถมยังมีการ entertain ลูกค้าอย่างเป็นกันเองจนหลายๆคนติดใจสมัครเป็นลูกค้าประจำกันมากมาย พร้อมมีหลายๆรายการดังไปถ่ายทำที่ร้านจนเรียกได้ว่าตอนนี้เป็นหนึ่งในร้านก๋วยเตี๋ยวที่ฮอตที่สุดของบางแสนเลยก็ว่าได้ เมนูเด็ดๆของทางร้านที่อยากให้ทุกคนได้ลองคือก๋วยเตี๋ยวต้มยำชาหมูที่ทางร้านจะใช้หมูมาทำเป็นชามรองก๋วยเตี๋ยวน่าทานมากๆรสชาติจัดจ้านถูกใจคนชอบของแซ่บแน่นอน ใครที่มี plan จะไปเที่ยวบางแสนลองแวะไปไปกระทบไหล่กับเจ๊อุ๊แม่ค้าสาวสุดแซ่บกันได้ทุกวันครับ